ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนซื้อหวยก็ไม่ถูก ซื้อรางวัล ซื้อเลข ซื้ออะไรก็ไม่ถูก จับฉลากรางวัลอะไรก็ไม่ใช่ฉันแน่นอน ฉันไม่มีดวงด้านนี้แน่นอน กุ้งเป็นคนหนึ่งที่เคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่มีดวงด้านนั้น ด้านการจับรางวัลเลยนะคะ ซื้อหวยก็ไม่เคยถูกด้วยนะ พอกุ้งได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด อ๋อ ที่เรานะคะ เป็นคนที่ไม่ถูกหวย ไม่ถูกฉลาก ไม่ถูกจับรางวัลอะไรก็ไม่เคยมีชื่อเราเลย นั่นเพราะเราเป็นคนบอกตัวเองเองค่ะว่า เรานั้นเป็นคนที่ไม่มีดวงด้านนี้ เห็นไหมคะ เราเป็นคนบอกตัวเองเองว่าเราอ่ะเป็นคนไม่มีดวงด้านการซื้อลอตเตอรี่ ไม่มีดวงด้านการจับฉลากนะ แต่พอกุ้งมารู้กฎแรงดึงดูดเท่านั้นล่ะค่ะ และเปลี่ยนคำพูดกับตัวเองค่ะ กุ้งเปลี่ยนคำพูดกับตัวเองเป็นการบอกกับตัวเองค่ะว่า ฉันเป็นคนโชคดี บอกนานแค่ไหนเพื่อนๆรู้ไหมคะ จนตัวเองเชื่อ ถ้าใครที่เชื่อเร็วกว่ากุ้ง ไม่ต้องใช้เวลามากกว่ากุ้งนะคะ กุ้งใช้เวลานะคะ ถึง 1 ปีเต็มๆเลย ถึงบอกกับตัวเองให้เชื่อได้ว่าฉันเป็นคนโชคดีนะคะ กุ้งบอกย้ำๆซ้ำๆกับตัวเองก่อนนอนทุกคืนค่ะ แล้วก็บอกว่าฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีค่ะ บอกก่อนนอนและหาหลักฐานค่ะ ว่าตัวเราเองนั้นเป็นคนโชคดี หาหลักฐานยังไงคะ อย่างเช่น การได้เห็นตัวเลขตอง ทุกคนต้องรู้ใช่ไหมคะ เอ๊ะ ทำไมเขาถึงพูดเลขตองกัน 11 11 11 12 12 อย่างเงี้ยค่ะ เราเอามาเป็นหลักฐานในการที่บอกว่าเราเป็นคนโชคดี เราเห็นเลขนี้เมื่อไหร่ เราบอกเลยนะว่าหลักฐานนี้คือฉันเป็นคนโชคดี เดี๋ยวกุ้งมีเคล็ดลับอีกหลายๆอย่างมาบอกเพื่อนๆนะคะ ยังไงติดตามกันไว้นะคะ เดี๋ยวกุ้งมาบอกค่ะ